ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วนะฮะ พูดไปแม่งก็ไม่มีใครเชื่อ อี พี สี่ ฮะ ติดตามสถานการณ์โควิดกันต่อจริงแล้ว อี พี สามไอ้นี่ผมมีค้างเรื่องของโรค ซี เอฟ ใช่ไหมฮะที่ผมเกริ่นไว้ว่าโรค ซี เอฟ นี่จริงๆแล้วมันคล้ายๆกับโรคของโควิด สิบเก้า เหมือนกันเพราะว่า ประสิทธิภาพในการทำลายล้างของมันไม่ต่างกันนะฮะไล่จากปอดลงมาที่ม้ามตับอ่อน ไปที่กล้ามเนื้อหัวใจ แต่ยังไงเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าเวลาไม่หลุดนะฮะเดี๋ยวผมจะพูดเรื่อง ซี เอฟ ให้ทุกคนได้เข้าใจกันมากขึ้น มาดูสถานการณ์โควิดกันต่อดีกว่าครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเราบ้างแน่นอนก็หุ้นติดลบไปนะฮะ หุ้นติดลบไปก็คือนั่นคือสภาพความเชื่อมั่นของประเทศนะครับไม่นานตอนนี้ก็ ออกมา รัฐบาลพยายามจะหามาตรการเพื่อที่จะเรียกร้องเรียกคืนความมั่นใจของประเทศกลับมาแต่ก็ไม่รู้ว่าจะช้าไปหรือเปล่า โอ้โอขอคืนเงินค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าได้เท่าไหร่ลงทะเบียนอย่างไรอันนี้ อ่ะพูดสักหน่อยแล้วกันนะวิธีลงทะเบียนขอคืนเงินค่าประกันการใช้ไฟฟ้ามีสิทธิ์ได้ทุกบ้าน สามร้อยถึงหกพัน บาท คืนเงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้าเพื่อลดกระทบเพื่อลดผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า มีเงื่อนไขอย่างไรบ้านไหนจะได้เท่าไหร่มาอ่านรายละเอียดกันเลย นอกจากรัฐบาลจะมีมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า แล้วประชาชนทั่วไปได้ ก็ได้เช่นกัน โดยเฉพาะเรื่องการคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าที่จะมีผลผู้ได้รับผลประโยชน์มากกว่า ยี่สิบสาม ล้านคน ขั้นตอนคืออะไรเงินประกันการใช้ไฟฟ้าทำไมต้องเก็บเงินประกันโอ้โหเกินซะยาวเชียว โอเคเข้าเรื่องกันดีกว่านะฮะจะได้คืนจะได้เงินคืนจะได้เงินค่าประกันการใช้ไฟฟ้าคืนเท่าไหร่แต่ละบ้านจะรับเงินไม่เท่ากันนะครับขึ้นอยู่กับขนาดมิเตอร์ที่ใช้อยู่โดยมิเตอร์แต่ละขนาดจะมีอัตราเงินประกันดังนี้ ขนาดมิเตอร์ห้าแอมป์นะฮะ เงินประกันได้คืนสามร้อยบาทสำหรับบ้านพักขนาดเล็กมีเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่มากสิบห้าแอมป์ได้รับเงินประกันคืน สองพัน บาทใช้ในครัวเรือนส่วนใหญ่สามสิบแอมป์ได้รับเงินประกันคืน สี่พัน เอ่อ สี่พัน บาทสำหรับบ้านพักขนาดใหญ่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิด รู้สึกว่า บ้านผมจะเข้าข่ายอันนี้นะต้องกลับไปถามแม่อีกที ได้คืนทั้ง สี่พัน แน่ว้าว สิบห้าแอมป์สามเฟสได้รับคืน หกพัน ครัวเรือนส่วนน้อยที่ใช้งาน มีน้อยนั่นเองนะฮะ และทราบไหมว่าเงินประกันการใช้ไฟฟ้าที่เราจ่ายไปจะได้รับดอกเบี้ยด้วย แบ่งเป็นสองกรณีคือ หนึ่งผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทกิจการขนาดกลางกิจการขนาดใหญ่และกิจการเฉพาะอย่างที่นำเงินสดมาเป็นหลักประกันการใช้ไฟฟ้าจ่ายคืนในรูปของดอกเบี้ยปีละหนึ่งครั้งตามอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์เฉลี่ยทั้งปีของธนาคารกรุงไทยตั้งแต่ปีสองห้าหกเป็นต้นมา สองผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็กจะได้รับใบดอกเบี้ยออมทรัพย์เฉลี่ยทั้งปีของธนาคารกรุงไทยคืนทุกห้าปีเนื่องจากดอกผลเงินประกันจำเป็นจำเป็นจำนวนเงินน้อยโดยจะเริ่มจ่ายในปีสองห้าหกสามหมูนี่ไม่เข้าใจ อ่านไปก็ไม่เข้าใจอยู่ดีอะ ต้องทำอย่างไรถึงได้ประกันคืนผู้วางหลักประกันต้องแจ้งความประสงค์กับการไฟฟ้าว่าจะขอรับเงินคืนแต่หากไม่ต้องการรับเงินคืนเงินส่วนนั้นก็จะเก็บไว้ดอกไว้ได้ดอกผลต่อไปเฮ้ยมันได้ดอกไว้เหรอเนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ย บ้านหลังนึงมันมียี่สิบสามสิบปีตอนนี้ดอกเบี้ยไม่เป็นแสนเลย ลงทะเบียนรับเงินประกันไฟฟ้าได้เมื่อไหร่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ามีนาคมสองห้าหกสามเป็นต้นไปและจะไม่มีกำหนดสิ้นสุดดังนั้นหากเปิดได้ลงทะเบียนแล้วก็ไม่ต้องรีบลงทะเบียนนะคะ เพราะสามารถลงทะเบียนได้ตลอดเวลานี้นะจ๊ะ นี่พูดเหมือนลุงตู่เลยนะจ๊ะนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะเข้าใจไหมจ๊ะ แหมเธอก็พูดอย่างนี้ไปนะ mini heart mini heart เธอ mini heart ลงทะเบียนอย่างไรได้บ้างลงทะเบียนอะไรเนี่ยวิธีลงทะเบียนของการไฟฟ้ามหาไฟฟ้านครหลวงสำหรับผู้อยู่อาศัยในพื้นที่กรุงเทพสมุทรปราการนนทบุรีให้เตรียมข้อมูลเหล่านี้ ชื่อนามสกุลผู้วางหลักประกันใช้ไฟฟ้าหมายเลขบัตรประชาชนหมายเลขบัญชีแสดงสัญญาเก้าหลักหรือหมายเลข ซี เอ นั่นเอง ซึ่งจะระบุอยู่ในใบแจ้งค่าไฟฟ้าหรือใบเสร็จรับเงินหรือหากไม่มีใบแจ้งค่าไฟฟ้าสามารถค้นหาได้จากในแอป เอ็ม อี เอ Smart Life นะครับโอเคสามารถลงทะเบียนได้สามวิธี ช่องผ่านช่องออนไลน์ตั้งแต่ยี่สิบห้ามีนาคมเป็นต้นไป ออนไลน์ก็ต้องกรอกตามนี้ทางโทรศัพท์ก็ได้ด้วยนะเนี่ย ทางโทรศัพท์ก็มีนะฮะสำหรับคนที่ไม่สะดวกลงทะเบียนออนไลน์โทรไปที่เลขศูนย์ สอง สอง ห้า หก สาม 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 สามจำนวนห้าสิบคู่สายช่วยลงทะเบียนได้ติดต่อเฉพาะวันราชการ ชื่อนามสกุลเหมือนเดิมเลยนะฮะหลักฐานสามคือติดต่อที่ทำการไฟฟ้านครหลวงสิบแปดเขตตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาคมเป็นต้นไป ลงทะเบียนโทรศัพท์ด้วยฮะเจ๋งฮะนายนี้น่าลองเซฟไปก่อนดีกว่า เผื่อไว้ลงทะเบียนโทรศัพท์ผมขี้เกียจไป โอเคที่เหลือก็ลองอ่านดูนะครับจากสำนักข่าว money dot กระปุก dot com ต่อมากลุ่มผู้ประกอบการวอนประชาชนอย่ากักตุนย้ำสินค้าไม่ขาดตลาดอันนี้คือไม่ขาดจริงๆนะฮะ เมื่อเช้าก็มีข่าวมานะฮะว่า มาม่าอย่างที่เรากินกันไม่ใช่มาม่าดิมาม่าไม่ใช่เป็นของเราแล้วสาแล้วนะเบี้ยมีกึ่งสำเร็จรูป แต่มันก็ยี่ห้อมาม่าเนี่ย กำลังการผลิตเขานี่สิบล้านซองต่อวันนะ ถ้าลองให้เขาผลิตนะครับผมสิบล้านซองต่อวันผลิตสักหกวันนี้ครับผมประชาชนคนไทยเราก็ได้กินแล้วนะฮะคนละซองคนละซองนะแค่หกวันนะไม่รู้จะกักตุนไปทำไมนะฮะไม่เข้าใจ ชาวเน็ตเอื้อมมอดังเชียงรายเด็กเต็มร้านเหล้าทั้งๆที่ทางมหาลัยงดเรียนงดสอบงดกิจกรรม เขาทำอะไรกับร้านเหล้าเนี่ย แต่ว่านะครับผมจะไปว่าเขาก็ไม่ถูก ถ้าเกิดว่าเขารวมตัวกันไม่แค่สี่สิบเก้าคนนะฮะในร้านเหล้าก็ถือว่าไม่ผิดกฎหมาย <laughs> ไม่ผิดกฎที่รัฐบาลประกาศนะฮะ อย่าเลยพูดไปเดี๋ยวก็จะมีคนมาคอมเมนต์นะฮะ ใต้คลิป จิตสำนึกก็มีไหม เอาก็รัฐบาลบอกไม่ห้ามเกินห้าสิบไม่หรอ ไทยทำสำเร็จชุดตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า รู้ผลเร็วเหมือนตั้งครรภ์นะต้นทุนสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท นี่ครับผมหมูอ่านไปปุ๊บนี่งงกันทั้งประเทศ เมเนเจอร์ออนไลน์นะฮะอันนี้เผยแพร่เมื่อสิบเจ็ดมีนาคมตอนห้าโมงตอน สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที สถาบันวิทยาสิริเมธีศิริราชปตท มีปตทด้วยฮะ ศิริราชปตท เอาหมดจริงๆจับมือพัฒนาชุดตรวจไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า เผยรู้ผลเร็วเหมือนตรวจหญิงตั้งครรภ์ต้นทุนถูกไม่ถึงห้าร้อยบาทระบุใช้อุปกรณ์ในไทยทั้งหมดโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะทำได้แล้ว ในขณะที่คนในประเทศยังคิดวัคซีนนะฮะ ประเทศเราคิดเรื่องตรวจกันเลยนะฮะ อ๋อโอเคเอากล่าวโดยสรุปเลยง่ายดี กล่าวโดยสรุปนะฮะหนึ่ง วิสเทคสามารถใช้เทคโนโลยีขั้นสูงผลิตชุดตรวจจับไวรัสโควิด สิบเก้า ได้สำเร็จในเวลาอันสั้นเป็นคณะแรกๆของโลกสองชุดตรวจวัดนี้เมื่อผลิตเป็นจำนวนมากจะช่วยให้ไทยรับมือกับการระบาดของไวรัสระยะที่สามได้ดียิ่งขึ้นอ๋อเออใช่ไทยกำลังจะก้าวเข้าสู่ระยะที่สามครับผมเพราะว่าเห็นนายกก็พูดเหมือนกันนี่ ประเทศไทยเราพร้อมแล้วครับผมที่เข้าสู่ระยะที่สาม กู ประเทศไทยเราพร้อมแล้วครับผมที่ คือคือเข้าแน่ๆ อารมณ์ว่าเข้าแน่ๆมีความพร้อมทุกอย่างเลยครับผม มาสิมาเข้ามาเลยมาสิมา ก็อย่าไปว่าเลยผมท่านเหนื่อยนะท่านคงจะแบบเหนื่อยจริงๆอ่ะหลังนี้เห็นท่านแบบว่าผอมโซเหลือเกิน ท่านจะพักผ่อนน้อยจริงๆครับผมเหนื่อยเหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยกับลูกเหนื่อยกับลูกน้องท่านเนี่ย เหนื่อยลูกน้องท่านนี่แหละเนอะ โอเคสองนะครับผมชุดตรวจวันนี้เมื่อผลิตเป็นจำนวนมากจะช่วยให้ไทยรับมือกับการระบาดของไวรัสระยะที่สามได้ดียิ่งขึ้นอ่าใช่แต่เพราะมีราคาถูกมากใช้เวลาตรวจสั้นมีความไวสูง และผลิตได้เองในภายในประเทศสาม วิสเทคปตทพร้อมที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับหน่วยงานของรัฐนำไปผลิตเป็นชุดตรวจในปริมาณมากๆอันนี้ดีมากนะครับผมเผยพร้อมที่จะ ถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับหน่วยงานของรัฐนะฮะ ทีนี้ขึ้นอยู่กับหน่วยงานของรัฐแล้วนะครับผมว่าหน่วยงานของรัฐนี้จะ เอาไป เออ เขาเรียกว่าอะไรเอาไปใช้กินผลประโยชน์เอาอะไรเข้าตัวกระเป๋าตัวเองอะไรอีกหรือเปล่านะฮะแล้วแต่เลยครับผมผู้นำประเทศเป็นยังไงประเทศก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ เดี๋ยวว่าอะไรเขาไม่ได้โอเคนะอันนี้ ข้ามไปไม่พูดดีกว่า เซียนมวยสุโขทัยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ผู้ สิบเก้า ผู้เข้าข่ายมีความเสี่ยงเกือบร้อยคนใช่ฮะอันนี้เมื่อเช้าก็ดูข่าวมาฮะ เพราะแต่ละคนก็คือ พอพอกลับภูมิลำเนาของตัวเองนะฮะก็เอาไปติดเมีย เมียก็ไม่รู้ว่าผัวเป็นนะฮะเมียก็ไปออกอีเวนต์อีกสิบกว่าอีเวนต์นะฮะทีนี้ไล่เก็บกันไม่ทันแล้วฮะ ไล่เก็บกันไม่ทันจริงๆแล้วเหลือเวลานิดหน่อยนะสำหรับคลิปนี้ อี พี อี พี นี้นะ อี พี สี่ นะ ที่ผมติดค้างไว้นะเกี่ยวกับโรค ซี เอฟ ที่บอกว่าลักษณะจะคล้ายๆกับโควิด สิบเก้า แต่ว่าโควิด สิบเก้า เป็นจากเชื้อไวรัส แต่ ซี เอฟ นี่คือเป็นจากเชื้อแบคทีเรีย แต่ด้วย ผลกระทบหรือว่าการทำลาย ในประสิทธิภาพการทำลายล้างอ่ะคล้ายๆกัน ทีนี้มาดูกันว่าโรค ซี เอฟ มันคือโรคอะไรกันนะครับโรค ซี เอฟ เรียกมีชื่อเต็มๆว่า Cystic Fibrosis เป็นโรคทางพันธุกรรมชนิดหนึ่งซึ่งส่งผลให้ปอดทำงานปกติ อวัยวะอื่นๆที่ผิดปกติด้วยได้แก่ตับอ่อนตับไตและลำไส้ ในระยะยาวผู้ป่วยจะมีอาการหายใจลำบากคล้ายๆกันเลยนะ มีเสมหะปริมาณมากทำให้ไอบ่อยลักษณะเดียวกันเลยปอดติดเชื้ออาอาการอื่นๆที่ได้อาจพบได้แก่ไซนัสอักเสบการเจริญเติบโตช้าอุจจาระเป็นมัน นิ้วมือนิ้วเท้าลักษณะปุ่มและเป็นหมันในผู้ป่วยชาย ผู้ป่วยมักมีอาการและความรุนแรงที่แตกต่างกันไปแต่ละรายลักษณะจะคล้ายกันเลยเพราะว่าเท่าที่ผมรู้ จากอาการของที่เป็นโควิดมาเริ่มจากระบบทางเดินหายใจ แล้วก็ปอดทำงานปกติ ทำให้เขาอะไอบ่อย ทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนกับมีเสมหะตลอดเวลา โรคนี้ถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะฮะเมื่อถึงโรคซิสติกไฟโบรซิสนะโรคนี้ถ่ายทอดทางพันธุกรรมแบบออโตโซมลักษณะด้อยเกิดจากการกลายพันธุ์ในยีนทั้งสองชุดที่ทำหน้าที่สร้างโปรตีนที่มีชื่อว่า ซี เอฟ ที อาร์ หากมีการกลายพันธุ์ในยีนนี้เพียงชุดเดียวจะเป็นพาหะและไม่มีอาการของโรค ซี เอฟ ที อาร์ มีหน้าที่สำคัญในการสร้างสารคัดหลั่ง ได้แก่เหงื่อสารคัดหลั่งในทางเดินอาหารและมูกต่างๆเมื่อ ซี เอฟ ที อาร์ ไม่ทำงานสารคัดหลั่งเหล่านี้จะในลักษณะที่เหนียวข้นผิดปกติ การวินิจฉัยทำได้โดยการตรวจเหงื่อและการตรวจพันธุกรรมในบางประเภทจะมีการตรวจคัดกรองโรคนี้ในทารกแรกเกิดทุกคน ซี เอฟ แตกต่างกันตรงที่เกิดจากยีนนะฮะ และก็เป็นพันธุกรรมนะ ปัจจุบันยังไม่มีวิธีรักษาโรคนี้หายขาดการเกิดปอดติดเชื้อในแต่ละครั้งสามารถรักษาได้โดยใช้ยาปฏิชีวนะทั้งแบบกินแบบพ่นและแบบฉีดเข้าหลอดเลือดดำ ในบางกรณีอาจต้องให้ผู้ป่วยใช้ยาปฏิชีวนะเช่นอะซิโทรไมซินต่อเนื่องระยะยาวการพ่นด้วยน้ำเกลือเข้มข้นและยาซาลบูทามอลอาจมีประโยชน์ในขณะที่มีอาการทางระบบหายใจ ในการที่ทำงานของปอด ในรายที่การทำงานของปอดแย่ลงมากอาจต้องทำการผ่าตัดปลูกถ่ายปอดใหม่ การรักษาการรักษาอื่นๆมีความสำคัญโดยเฉพาะในผู้ป่วยอายุน้อยคือการใช้เอนไซม์ทดแทนเอนไซม์จากตับตับอ่อน และการเสริมวิตามินชนิดที่ละลายในไขมันการใช้เทคนิคการระบายเสมหะจากการ เดินจากทางเดินหายใจเช่นการทำกายภาพปอดมีลักษณะมีประโยชน์ในระยะสั้นแต่ประโยชน์ในระยะยาวยังไม่เป็นที่แน่ชัด อายุขัยเฉลี่ยของผู้ป่วยโรคนี้ประเทศที่พัฒนาแล้วอยู่ที่ สี่สิบสองถึงห้าสิบ ปีผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เสียชีวิตจากอาการทางปอด สาเหตุของมันนะ สาเหตุของมันตรงนี้ ซิสติกไฟโบรซิสเกิดจากการกลายพันธุ์ของยีน ซี เอฟ ที อาร์ หรือว่า Cystic Fibrosis Transmembrane Conductance Regulator โดยการกลายพันธุ์ที่พบบ่อยที่สุดก็คือการกลายพันธุ์แบบ เอฟ ห้าศูนย์แปด ซึ่งเป็นการหลุดหายของนิวคลีโอไทด์สามตัวทำให้มีการแปรรหัสเป็นกรดอะมิโนฟีนีอะลินีนโอ้โหยากว่ะ ที่ตำแหน่งที่ห้าศูนย์แปดของโปรตีนนี้การกลายพันธุ์นี้เป็นสาเหตุประมาณ หกสิบหกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยโรคนี้ทั้งหมดทั่วโลก และประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยโรคนี้สามในโรคในสหรัฐอเมริกาอย่างไรก็ตาม ยังมีการกลายพันธุ์อีกกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แบบที่ทำให้เกิดซิสติกไฟโบรซิสได้ คนปกติส่วนใหญ่มียีน เอส ซี เอฟ ที อาร์ ที่ทำงานได้เป็นปกติอยู่สองชุด แม้จะมียีนนี้ที่ทำงานได้ปกติเพียงอันเดียวก็ไม่ทำให้คนคนนั้นมีอาการของโรคโดยจะเป็นโรคก็ต่อเมื่อ ไม่มีอัลลีนใดเลยที่สามารถสร้างโปรตีน ซี เอฟ ที อาร์ ได้จึงถือว่าซิสติกไฟโบรซิสเป็นโรคที่ถ่ายทอดพันธุกรรมแบบออโตโซมลักษณะด้อย แต่ในหนังจริงๆแล้วเรื่องของเอ่อไฟ อะไรนะ Five Feet Apart นะฮะ ในหนังก็จะมีบางฉากที่เหมือนกับ ถ้าเกิดว่าเชื้อแบคทีเรียที่ สำหรับคนที่ครับสำหรับเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในร่างกายคนที่เป็นโรคนี้ออกมาสู่ภายนอกแล้วก็ ไปติดติดต่อกับคนอื่นนะหรือว่าไปโดนสัมผัสกับคนอื่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางลมหายใจหรือว่าทางสารผ่านทางสารคัดหลั่งตรงเนี้ย ถึงแม้ว่าคนนั้นนะครับผมไม่ได้มียีนที่ผิดปกติมาตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มแต่เขาก็มีโอกาสที่จะเป็น โรคซิสติกไฟโบไฟโบรซิสตรงนี้เหมือนกันนะฮะ ลักษณะก็จะคล้ายๆกันเกี่ยวกับพวกสารคัดหลั่งตรงนี้ ก็น่าจะประมาณนี้เบื้องต้นสำหรับคนที่ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ผมพูดผิดพลาดไปยังไงก็ต้องขออภัยนะครับถ้าเกิดว่าใครเป็นหมอหรือว่าเป็นพยาบาลมาดูอยู่นะฮะก็ก็ก็คือพูดตามที่ข้อมูลเขามีระบุเอาไว้ในอินเทอร์เน็ตนะ ซึ่งเห็นว่าลักษณะมันจะคล้ายๆกัน ตรงนี้คือประสิทธิภาพการทำลายล้างก็คล้ายๆกันแต่ต่างกันที่ว่าเป็นไวรัสกับแบคทีเรียเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นแล้ว สำหรับโควิด สิบเก้า สถานการณ์ณตอนนี้ที่มีหลายๆประเทศเริ่มที่จะหาค้นหาวัคซีนคิดค้นหาวัคซีนในการที่จะ เอ่อเอามาฉีดเพื่อที่จะรักษา นะครับคิดว่าพวกเขาก็เก่งกว่าผมอยู่แล้วนะฮะว่ายังไงก็กูพูดอะไรไปแม่งก็ไม่มีใครเชื่อกูอยู่ดีนะฮะผมไม่ได้ชมหมอ แต่ว่าคือก็คือเรียนรู้จากธรรมชาติเรียนรู้จากสิ่งที่แบบเออ เขาข้อมูลต่างๆนะครับก็ยังไง ของสักวันหนึ่งอะฮะเห็นก็บอกว่าคงอีกไม่นานที่จะควบคุมโรคนี้ได้เบื้องต้นที่เขาให้มาเดือนมิถุนายน ก็ตั้งเป้าไว้นะฮะแต่ ถ้าทำไม่ผิดตอนแรกๆมีคนบอกว่าจะลามไปถึงกันยายนด้วยซ้ำนะฮะกันยายนครับผมถึงจะหมด และตุลาเริ่มฟื้นฮะเศรษฐกิจจะวิ่งอีกทีครับผมแล้วก็ระบบแล้วก็ set ระบบ reset โลกจะ reset อีกทีหนึ่งครับผมน่าจะประมาณเดือนตุลา เดือนพฤศจิกายนเลยนะฮะ ช่างเนี่ยครับผมไม่ต้องเชื่อกูหรอกเพราะว่ากูพูดไปแม่งแม่งก็ไม่มีใครเชื่ออยู่แล้วครับผมจบ Ep สี่ครับผมแค่นี้แหละสวัสดี